มา โถยบ่ยั่นอยู่แล้ว ได้ทุกที่ จะมาหักกันตรงนี้แหละ
เอาขึ้นทีละคน
อ่ะ บันไดนอกบ้าน จะเป็นคี่หรือจะเป็นคู่ก็ได้นะคะ ตามความเหมาะสมอย่าเอาชันมากเพราะแต่ละคนก็อายุ ไม่ได้พูดนะมาดามไม่ได้พูด อายุอานามก็ ไปหลักห้าเลย <laughs> อ่ะ
ห้ากว่าแล้วจะหกแล้ว
นะคะ
จะหกอยู่สองสามวันนี้แล้ว
เสร็จปุ๊บตรงนี้เดินเข้ามาเปิดโล่งนะคะเปิดโล่งตรงนี้จะเป็นห้องพระตรงนี้ทำเป็นที่นั่งได้เลยตรงนี้ทำที่นั่งได้เลยนะคะ ตรงนี้หิ้งพระ ประตูผลักเอ้ยไม่ใช่หน้าต่างผลักออกรับลมหลังบ้านนะจ๊ะ ด้านหลังเป็นบานทึบนะ ขนาดห้องพระน่าจะประมาณสองเมตรห้าสิบนะ ประตูจับแบบนี้ผลักเข้าขนาดประตูแปดสิบเก้า สองเมตรนะคะพระบนสุดพระประธานพระพุทธรูปเทพและเกจิหันหน้าออกนะคะไม่ว่าบ้านหันไปตำแหน่งไหนพระต้องหันไปหน้าบ้านเท่านั้น พระห้ามอยู่หลังห้องนอนโจทย์วันนี้ ห้องพระอยู่หลังห้องนอนเต็มๆเราใช้เวลาในการคิดตรงนี้หนึ่งชั่วโมงเต็มในการที่จะหาทางแก้ไข